เมื่อคืนนี่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะป้าอ้อยสิมา ทำเมนูนะคะตำ อิหยังดีล่ะตำ รวมๆกันเนาะ มีข้าวโพดนะคะข้าวโพดต้ม อันนี้เพิ่งต้มเสร็จ ต้มเองนะคะซื้อข้าวโพดดิบมา แล้วก็มาต้มใหม่ๆเลยค่ะแล้วก็มา เสร็จแล้วก็เอามาเตรียมที่สิตำมื้อกินมื้อเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ก็มาหั่นฝานออกมานะคะ เอาเนื้อข้าวโพด ตอนแรกว่าสิตำแต่ข้าวโพดนะคะตำข้าวโพดแล้วก็ไข่เค็ม แล้วก็ใส่เครื่อง มีพอดีในตู้มีปลาหมึกนะคะก็เลยเอาปลาหมึกมาต้มลวกนะคะ กุ้งบ่มีมื้อนี้กุ้งเบิดนะคะ ก็ใส่ หมูยอที่ ลวกเป็นก้อนเป็นก้อนนะคะเป็นชิ้น นะคะเตรียมที่จะมา ตำใส่กัน นะคะแต่พอดีมีบักฮงเหลืออยู่ในตู้นะคะกับแครอทก็เลยเอาหั่นมาใส่นำกัน นะคะกิน มันได้สิหลายเนาะหั่นหลายอย่าง ตอนนี้ก็ เตรียมบักข้าวโพดก่อนนะคะข้าวโพดต้ม เดี๋ยว เราก็จะไปทำการ ตำนะคะเตรียมเครื่องไว้ก่อน อันนี้ก็ตำพริกนะคะ เริ่มจากตำพริก
เครื่อง
ตำพริกใส่กระเทียมตำไปแล้วนะคะ ก็จะมีมะเขือเปราะ หั่นนะคะ ใส่เครื่องไปพร้อมกันเลยค่ะ มะเขือเทศ หั่นลงไป บีบน้ำมะนาวลงไป นะคะ มีน้ำมะขามเปียกหน่อยใส่ไปด้วย นำเครื่องที่เราสำหรับตำเลยนะคะ ลงในครกแล้วเราก็ตำ เติมน้ำปลา ใส่น้ำปลาเข้าไป2 ทัพพีเลย นะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆนะคะ น้ำปลาร้า มื้อนี้กะว่าสิตำเผ็ดๆนะคะ รสแซ่บๆนะคะ น้ำตาลปึกก็ใส่ไปแล้วนะคะ น้ำตาลปึก อันนี้ชูรสนะคะ ปรุงรส น้ำตาลปึกก็ใส่ไปก่อนแล้ว ตำเข้าไปกับเครื่องแล้วนะคะ ใส่ ชูรสแล้วก็ เครื่อง ตำเข้าไปที่
ยัง
ตำเครื่องกะว่าปรุงเรียบร้อย กะว่าพอดีนะคะ กะเอาเส้นมะละกอ แล้วก็แครอทลงไป แต่ว่ามื้อนี้สิเอา ข้าวโพดนะคะตำ ข้าวโพดตำใส่นำกันเพราะปกติข้าวโพดเนี่ยเราสิบ่ตำเนาะเราสิเอาใส่ทีหลัง เอาไว้คนๆซื่อๆแต่ว่ามื้อนี้อยากตำนะคะให้เพราะว่าเป็นข้าวโพดสดๆนะคะต้มใหม่ๆถ้าเราตำรวมๆกันมันสิเข้าพริกเข้าเกลือเข้า เครื่องปรุงนะคะแล้วก็ได้น้ำหวานๆของข้าวโพดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกลวกนะคะกับหมูยอ นะคะเอาลงไปเลยนะคะคนอันนี้ก็คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะให้ น้ำนัวของ ส้มตำเราเนี่ย เข้าไปใน หมูยอเข้าไปในปลาหมึกนะคะ แต่ว่าไข่เค็มเดี๋ยวจะเอามาวางข้างบนนะคะ ชิมรสชาตินะคะแซ่บแซ่บนัวแล้วก็ตักเลย ตักใส่ ชามใหญ่ๆนะคะ กำลังตักใส่ ได้เต็มเลยนะคะ เต็ม ชามใหญ่เลย สีสันสวยงามน่ารับประทานเนาะ เป็นแต่แซ่บนะคะ มีปลาหมึก มี ลูกชิ้นเนาะอยู่นำกัน หลายๆอย่างนะคะ จัดใส่แล้วเราก็จะไปตั้งโต๊ะกิน แล้วก็จะมีพริกเหลืองพริกแดงนะคะ แตงกวา ยอดกระถิน ยอดกระถินก็มีกะหล่ำผักสลัดนะคะ ผักสลัด แล้วก็มีผักสลัด กรอบ มะเขือ เทศสีดา กินเป็นเครื่องเคียงนะคะ แก้เผ็ด เพราะว่า มื้อนี้รสจัดจ้านนะคะ ชิมแล้ว รสเข้มมากนะคะ มื้อนี้รสเข้มข้น เพราะว่าเราใส่เครื่องปรุงแบบ ใส่แบบ เต็มที่เลย รสจัดจ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มก็ โรยๆหน้า ให้สวยงาม
างประเทศด้วยนะคะ แต่ว่ากฎหมายนี้ก็ต้องรอการผ่านเห็นชอบจากสภาคองเกรสซะก่อนค่ะ
อันนี้คือหมูยอนะคะหมูยอ หมูยอห่อไปลวก
มาดูนโยบายด้านผู้อพยพบ้างนะคะไบเดนจะยื่นร่างกฎหมายต่อสภาคองเกรสเพื่อปูทางให้สัญชาติแก่เด็กๆที่เรียกว่า
มากินนำกันค่ะเพื่อนๆน้ำลายไหลพร้อม
Dream
<laughs> ทั้งเว้า นะคะ มากินมาชิม แซ่บนะคะมื้อนี้แซ่บมากเลย เป็นอาหารมื้อเที่ยงนะคะป้าอ้อยลงมือ ตำเอง ผักสดๆนะคะ ผักสดๆที่มากินแกล้มนะคะ ก็อิ่ม แซ่บ แน่นอน ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้สวัสดี